阿潘松明哦，阿德阿卡扎阿潘松明哦，拉哦拉扎阿卡扎德玛，唐胖扎呀阿玛咪呀芒波扎切阿达查呀切我切就西玛波呀。开翁那开比翁，天后那好比潘那天增卡多呀哈德玛。拉那东桥海那东桥阿杜提卡扎德玛，阿我阿杜阿卡扎。
เอากราบทักทายสบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว มื้อนี้มาพบกับซ่องบ่าวเตยข้าวซอยเมืองสิงห์มื้อนี้บ่าวเตยสิพาพี่พาน้องมากิน ผัดเผ็ด อ่าปลาดุกนี่เนาะนี่เนาะเฮาผัดปลาดุกใส่ เครื่องเสฉวนคือเก่าอีกแล้วทุกคนมันจะแซ่บ มื้อนี้เป็นเมนูเด็ดเนาะเพราะว่าเฮาผัดแต่ละเทื่อผัดทั่วไปธรรมดาเนี่ยบ่คักทอ แม่นผัดใส่อันเครื่องเสฉวนเนาะเพราะว่ามันจะมีรสชาติเผ็ดหื้นครบเซตเลยทุกคน หากว่าผู้ใดมักแบบเผ็ดหื้นเนี่ยมันจะ เฮ็ดเมนูแบบนี้แซ่บทุกคน เอาบ่เว้ายาวมื้อนี้เฮามาลุยกันเลยมื้อนี้ มื้อนี้ก็คือผัดปลาดุกเนาะทุกคนมา มาลุยกันเลยนี่ ปลาดุกเฮา ฮ้อนๆเลยกำลังปรุงมาใหม่ๆเลยมื้อนี้ เนื่องจากว่ามื้อนี้ฝนตกเนาะทุกคน อากาศจะมืดๆครึมๆไว้มื้อนี้ฝนตกเฮาเลยพาทุกคนมากิน ก็คือว่าเมนูแซ่บๆนั่นก็คือนี่ผัดเผ็ดปลาดุกบ่เว้ายาวลุย ข้าวอ่อนฮอดทุกคน <laughs> อืม ผักกะเพรามีผักสลัดเนาะกับผักกาดขาว เนื่องจากว่ามื้อนี้ฝนตกเนาะโอ้แต่ก็คือเราตกเมื่อคืนเลยทุกคน นี่ปลาดุกปลาดุกธรรมศาสตร์ ปลาขึ้นน้ำไหมทุกคนโอ้สุดยอด นี่เนื้อมันว้าว อืม อืม เราจะเอาบ่วงตักหน่อยวะอืม อืม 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 ปลาดุกเนาะ อืม ตอนใหญ่ๆรถ ตอนใหญ่ๆคำ <laughs> คำเดียวเลยบอก <laughs> เสียคำเดียวอ่ะ อืม อืม เนื้อมันจะหวานหอมทุกคนมันช่วง ปลาดุกช่วงนี้มันจะมันหน่อยนึงเริ่มมันแล้ว อืม ข้าวเจ้าฮ้อนๆเลยทุกคนว้าว อืม อืม ปลาดุก <laughs> อืม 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 จะไปเจนสองอ่ะ อืม อืม จะได้ยินเสียงรบกวนหน่อยนะเพราะว่าเนื่องจากว่าฝนตกอย่างทุกคน เสียงจะรบกวนหน่อยนะโอ้นี่ เอาผัดใส่หมักเพชรใส่หยังเติม หัวบัวใหญ่สุดยอดเลย อืม <laughs> ซุปมันมาแล้ว นะ อืม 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 สุดยอด อืม อืม เข้าท่า อ๋อสุดยอด อืม มันนี่ฝนตกกับเสียงหยังต่อเสียงหยังบุ <laughs> นี่ อืม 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 ซุปมันไหมล่ะทุกคนบ้า อืม <laughs> บัตเตอร์กินโหดขนาด อืม อืม ซุปเปิ่นไหมล่ะ เอา เอฟ ซี ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้หากว่าผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe หากว่าผู้ใดถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หากว่าผู้ใดถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเตยเอาสำหรับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบายพบกันใหม่ในคลิปหน้า จืดทบเปื่อนไหมล่ะ <laughs>